เส้นทางที่ทีมงานของเรากำลังเดินทางอยู่ในเวลานี้ มันถูกปกคลุมด้วยเมฆหนาทึบ เม็ดฝนตกลงมาไม่ขาดสายตั้งแต่ย่ำรุ่งก่อนพวกเราออกเดินทาง แสงอาทิตย์จมหายอยู่ใต้เมฆฝนที่ดูจะยังไม่มีทีท่ายอมหนีจากไปไหน เส้นทางคดเคี้ยวสายแม่มาลัยถึงอำเภอปายในวันนี้ จึงอึมครึมเฉอะแฉะและชุ่มฉ่ำตลอดเส้นทาง บุญมีสิงห์ภูเขาผู้ช่ำชองเส้นทางเที่ยวซอกซอนอยู่กับป่าแถบนี้จนคุ้นเคยราวกับบ้านของเขาเอง รับอาสาเป็นไกด์พิเศษให้กับการเดินทางทริปนี้ ออกปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่า จะยังไงก็แล้วแต่ ไม่ว่าหนทางจะทุรกันดารเพียงไรทริปนี้เขาอาสาพาเราไปให้ถึงจุดหมายอย่างแน่นอน ในวันที่ทีมงานของเราเดินทางมาถึงปางมะผ้า ซึ่งเป็นกิ่งอำเภอหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทันทีที่เราเข้ามาถึง ก็ได้พบกับภาพความวุ่นวายของชาวบ้าน ที่เกิดขึ้นจากการตกอย่างหนักของพายุฝนติดต่อกันมาหลายวันสะพานสายหลักที่ใช้ข้ามติดต่อระหว่างหมู่บ้านต่างๆ กับทางกิ่งอำเภอ ถูกน้ำพัดขาดจึงเป็นปัญหาใหญ่ของการเดินทาง โชคดีที่เราเตรียมพาหนะที่เหมาะกับเส้นทางเช่นนี้โดยเฉพาะ ทีมงานของเรา จึงตะลุยผ่านแม่น้ำไปได้อย่างเรียบร้อย บุญมีอาศัยความชำนาญเส้นทาง พาคณะของเราไต่ขึ้นไปตามถนนลูกรัง ซึ่งส่วนใหญ่ในฤดูฝนเช่นนี้ จะไม่ค่อยมีรถยนต์ผ่านไปมาบ่อยนัก ชาวบ้านจึงต้องเดินเท้าเข้าออกหมู่บ้าน ซึ่งสะดวกกว่าการต้องเข็นรถขึ้นจากลม จากบ้านวนาหลวงประมาณสามกิโลเมตร ทีมงานของเราก็เดินทางเข้าสู่เขตหมู่บ้านถ้ำน้ำลอด หมู่บ้านถ้ำน้ำลอดเป็นหมู่บ้านชาวไทยใหญ่ที่อพยพมาจากชายแดนติดเขตประเทศพม่า เริ่มทยอยเข้ามาตั้งบ้านเรือนบริเวณบ้านถ้ำน้ำลอด ในอดีตจากคำบอกเล่าของชาวบ้านเป็นป่าทึบชุกชุมด้วยสัตว์ร้ายทั้งหมีและเสือ จนชาวบ้านหวาดกลัวแทบจะไม่กล้าออกไปไร่ไปนา แต่เมื่อมีคนอพยพตามลงมามากเข้า สัตว์ก็ต้องเพ่นหนีเข้าป่าไป ปัจจุบันชาวไทยใหญ่บ้านถ้ำน้ำลอด อาศัยพื้นที่ราบริมฝั่งแม่น้ำลางเป็นพื้นที่ทำไร่ปลูกข้าวปลูกข้าวโพด ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน เช่นคุณลุงวีทะผู้เฒ่าวัยหกสิบปีท่านนี้ พอเห็นทีมงานของเราเดินเก็บภาพต่างๆในหมู่บ้าน คุณลุงก็รีบเรียกตากล้องให้เข้าไปถ่ายลายสักที่โคนขาของคุณลุง
ถ่าย
พร้อมถลกกางเกงให้เห็นลายสักแบบไทยใหญ่กันชัด
ลายไทยใหญ่หรือเปล่าคะเนี่ย
ลายไทยใหญ่
ๆลุงวีทะพูดอย่างภาคภูมิใจในลายสักตรงโคนขาของแก
ใช้หมึกอะไรคะ
น้ำมูก
มากว่า
ช้ำ
เป็นฝีมือสักเก่าแก่ที่พระอาจารย์ของแกสักให้สมัยที่แกยังเป็นเด็ก
เอาคุณเอาขาได้เอา
ลายสักนี้เป็นลายลงหมึกดำ ลวดลายแบบดั้งเดิมของชาวไทยใหญ่ สักเต็มโคนขาทั้งสองข้าง
สมัยโบราณ
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่นิยมสักกันมากของชาวไทยใหญ่
สมัยก่อน ไม่มีไผ่มีบทเท่าคนผมคน ไม่มีฮะ เออเป็นเท่าเยอะวันเหนือก็มีคนเดียว สมัยก่อนเนี่ยมันมัวละเป็นมันยังใหม่ครับ
นี่สักตั้งแต่มาอยู่บ้านที่นี่
มันชอบอาศักสิบเลยสิบห้าปีเป็นเนียนอยู่ในวัด อาศักสิบห้าก็ช้ำอืมช้ำเหมือนมันช้ำทุกคนทุกคนคนไหนก็ช้ำคนไหนก็ช้ำ มัน เจ็บ
บ้านถ้ำน้ำลอดเป็นชื่อที่เรียกกันตามชื่อถ้ำที่อยู่ในเขตหมู่บ้าน เนื่องจากเทือกเขาทางแถบนี้จะมีลักษณะเป็นเขาหินปูน จึงปรากฏถ้ำเกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะในตำบลศพป่องกิ่งอำเภอปางมะผ้าซึ่งเป็นที่ตั้งของถ้ำน้ำลอดนี้เช่นกัน ผู้ใหญ่มณีเสลาสุวรรณ ได้เล่าเรื่องราวของถ้ำน้ำลอดให้ฟัง
ตอนแรกวันแรกนั้นเจอถ้ำทางตุ๊กตาครับทางทางซ้ายมือ เจอถ้ำตุ๊กตาเข้าไปถึงที่สุดเลย ก็
เป็นถ้ำแรกที่เจอ
พระ ครับ ก็เขียนแผนที่ไปเรื่อยๆ <coughs> ถ้ำแรกที่เจอ วันต่อมาพากันไปอีก พากันไปอีกแล้วก็ ไปถ้ำทางขวา ขวามือถ้ำแสง แสงเพชร พากันไปก็ไปเจออีกก็เวียนกันไปมากลับมาแล้วก็มาทำแผนที่กันนะทำแผนที่แล้วพากันไปพัฒนา ชาวบ้านเนี่ยไปทำบันไดขึ้น ทีแรกก็เอาไม้ซางเนี่ยพาดขึ้นไป ไม้ไผ่นี่พาดแล้วก็ เอาขึ้นไป แล้วปีนกันขึ้นไปงั้นนะนักท่องเที่ยวมาก็ส่วนมากจะปีนกันอย่างนั้น
จากแผนผังถ้ำน้ำลอดที่ทางวนอุทยานถ้ำน้ำลอดเข้ามาจัดทำไว้ แบ่งแยกเห็นชัดเจนว่า ถ้ำนี้เต็มไปด้วยถ้ำเล็กๆอีกหลายถ้ำ มีชื่อเรียกต่างๆกันเช่น หอประชุม ห้องท้องฟ้าจำลอง ห้องดนตรี ถ้ำจระเข้ ถ้ำแสนปม ถ้ำตุ๊กตา และถ้ำผีแมน ผู้ใหญ่มณีได้เล่าบรรยากาศเมื่อครั้งแรกที่เข้าไปสำรวจถ้ำให้ฟัง โดยเฉพาะเรื่องถ้ำผีแมนที่มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า
ผีแมนนี่มันเป็น ผีประเภทผีขายาว เขาก็เลยเรียกกันผีแมนว่าเมื่อก่อนมีชาวบ้านทำไร่ทำสวนเนี่ยครับไปมันชอบขโมยข้าวของชาวบ้าน ชอบขโมยข้าวของชาวบ้านมันมี อยู่ชาวบ้านก็เออคนคนโบราณมันก็ฉลาด ทำเป็นหลองสองหลองแหละถ้าเอาข้าวเอาข้าวไปใส่หลองไว้ในเมื่อก่อนมันมีเป็นทำไร่เลื่อนลอยหลองข้าวข้าวเลยจะอยู่ในป่า เขาก็เลย เอาเข้าไว้ในป่าเนี่ยไม่ได้หาบมาบ้าน ผีนี่ไปลักลักเอาแล้วชาวบ้านมันก็ตอนที่เขาเห็นแรกๆนี่ชาวบ้านก็ไปทำหลอง เม็ด อ่าเดย เม็ดดำๆหน่อยครับเม็ดเดยทำหลองเดยไว้ ตอนนี้ผีแมนไปลักนึกว่าเป็นข้าวไปโดดลงหลองเดยเดยนี่มันมันลื่นครับ ตกตายที่นั่นน่ะ ชาวบ้านก็ไปเจอ เจอที่นั่นเขาเห็นไหมเมื่อก่อนไม่ไม่ชาวบ้านไม่รู้ว่าอะไรมันลักข้าวทำไมต้องมีขโมยมันลักข้าวทุกวันทุกวันเนี่ย ก็เลย ไปจับได้ที่หลองข้าวหลองเดยนะมันตกหลองเดยก็เลยจับมา ก็มาเรียกกันผีแมนมันเห็นมันขายาว
รูปร่างหน้าตานี่เป็นยังไงเหรอคะ
รูปร่างมันขายาวแบบคนเนี่ยครับผมมันคนแต่ขายาวมันชอบอยู่ในป่าอยู่ในถ้ำอยู่ในอะไรเนี่ย ไม่มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งไม่มีที่ทำทำมาหากิน ไปอยู่กันไปในถ้ำ
ที่มันรับยอดไม้เนี่ยเนี่ย
ฝนยังพรำเม็ดตลอดเวลาทั้งที่เวลาคล้อยบ่ายมากเต็มทีแล้ว ฝูงนกนางแอ่นเริ่มบินวนทำวงอยู่หน้าโพรงถ้ำสักครู่ก็พากันบินหายเข้าไปทางปากถ้ำซึ่งเป็นที่อยู่ของมัน พวกเราในคณะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่บางส่วนของวนอุทยานถ้ำน้ำลอด ช่วยกันจุดตะเกียงเจ้าพายุเพื่อใช้ส่องเส้นทางในถ้ำ เส้นทางปากทางเข้าถ้ำ พวกเราต้องเดินเลียบแม่น้ำลางซึ่งจะไหลลอดผ่านถ้ำไปทะลุปากโพรงอีกด้านหนึ่ง น้ำในแม่น้ำสีชาขุ่น คงเพราะฝนที่ตกมาหลายวันแล้ว ทำให้เราอดเห็นฝูงปลาที่ว่ามีอยู่เยอะในบริเวณถ้ำนี้ เสมา นำทางคณะของเรามาถึงปากถ้ำใหญ่ โชคดีที่น้ำในแม่น้ำยังไม่เอ่อสูงมากนัก เรายังเดินข้ามไปมาได้ แต่ก็ต้องระวังอาศัยคนชำนาญทางที่พอจะรู้ว่าช่วงไหนของแม่น้ำตื้นพอจะเดินข้ามได้ เพราะคูหาเล็กๆจะกระจายอยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของแม่น้ำ แสงแวววาวจากหินย้อยที่ย้อยลดหลั่นลงมาเหมือนม่านฉัตร เมื่อกระทบเข้ากับแสงตะเกียงมันวาววับล้อแสงสวยงามมาก เกล็ดวาวที่ติดอยู่กับหินงอกหินย้อยเหล่านี้ คือผนึกซิลิก้าที่ปรากฏให้เห็นอยู่เสมอในถ้ำหินปูน ซิลิก้าเป็นธาตุแท้ๆชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่โลหะ แต่เป็นจำพวกเดียวกับหินเขี้ยวหนุมาน หินควอตซ์และโมรา มีลักษณะคล้ายสารส้มแต่ขุ่นกว่าเล็กน้อย และเนื้อของผลึกซิลิก้าจะแกร่งกว่าเนื้อสารส้มมาก เพราะซิลิก้าจะหลอมละลายได้ต้องใช้ความร้อนสูงมาก หลายห้องในถ้ำที่เราผ่านเข้าไป เต็มไปด้วยผลึกซิลิก้า แม้ว่าภายในถ้ำจะไม่มีการตกแต่งไฟสีต่างๆเพื่อเพิ่มความสวยงามของหลืบหินงอกหินย้อย แต่ความงดงามตามธรรมชาติ แสงแวววับของผลึกซิลิก้ายามกระทบแสงไฟ มันก็สร้างความงามให้กับถ้ำได้อีกแบบ พวกเราเดินผ่านห้องต่างๆที่มีชื่อเรียกแตกต่างกันตามลักษณะเด่นในห้องนั้นๆลักษณะการเกิดตามธรรมชาติของหินงอกและหินย้อย มันได้กลายเป็นประติมากรรมที่งดงามด้วยรูปร่างแตกต่าง หินงอกตะปุ่มตะป่ำเหล่านี้ ถูกผสมด้วยผลึกแร่ต่างๆจนเกิดเป็นสีแปลกตา ชาวบ้านจึงตั้งชื่อห้องนี้ว่าห้องตุ๊กตา ที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาตัวเล็กๆนับพันตัว แต่เมื่อเดินไปได้อีกไม่ไกลนัก เหยียนเด็กชายที่ตามมาด้วย ชี้ให้เราดูจระเข้นอนขวางกลางถ้ำเหยียนบอกว่าถ้ำนี้เป็นที่อยู่ของจระเข้ เขาจึงเรียกกันว่าถ้ำจระเข้ ธรรมชาติได้ช่วยกันสร้างความสวยงามเหล่านี้ด้วยเวลานานนับพันปี หินงอกและหินย้อยแต่ละก้อนที่เกิดขึ้นจากหยดน้ำซึ่งซึมลงมาตามซอกหินเพดานถ้ำค่อยๆหยดลงมาจับตัวแข็งเกิดเป็นหินย้อยและหินงอก ความยาวแต่ละเซนติเมตรของมันต้องใช้เวลานับสิบปี นักท่องเที่ยวหลายท่านที่เข้าไปเที่ยวถ้ำ มักชอบเดินเคาะฟังเสียงดนตรีจากหินงอกหินย้อย แต่ทราบไหมครับว่าเมื่อคุณกลับออกไป อีกไม่นาน หินงอกหินย้อยก้อนนั้นจะแตกหักลง เพราะเกิดการสั่นสะเทือนบ่อยๆ ทำให้หินซึ่งกลวงไม่สามารถทนอยู่ต่อไปได้ เท่ากับเป็นการทำลายประติมากรรมล้ำค่า ที่ต้องใช้เวลาสร้างนานนับร้อยปี แต่มันกลับถูกทำลายไปในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น เสมา นำเราเดินออกจากห้องดนตรี ข้ามน้ำกลับไปอีกฟากหนึ่ง พวกเราต้องช่วยกันยกบันไดขึ้นพาดเพื่อไต่ขึ้นสู่ถ้ำชั้นบน ที่เรียกชื่อกันว่าถ้ำผีแมน นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่จับพลัดจับผลูติดมากับขบวนของเรา เมื่อเห็นว่าทริปนี้มีการบันทึกภาพวิดีโอ ก็ตรงเข้ามากุลีกุจอช่วยยกบันไดเป็นการใหญ่ และขอติดตามรูปไปกับคณะของเราด้วย ทางขึ้นถ้ำผีแมนมีอยู่ทางเดียวเท่านั้น และเป็นถ้ำที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำที่จะเอ่อขึ้นไปท่วม พวกเราจะต้องไต่บันไดขึ้นไปด้วยความระมัดระวัง โพรงกว้างหน้าถ้ำเป็นลานกว้างใหญ่เต็มไปด้วยมูลค้างคาวและตัวเลือดที่คอยตอมกัดเราอยู่ตลอดเวลา ฝูงค้างคาวบินว่อนแตกตื่นกับคณะของเราที่ล่วงล้ำเข้าไปในอาณาจักรของมัน เมื่อไต่ขึ้นมาได้ครบทุกคน เสมาก็นำเราเดินเข้าไปภายในถ้ำ ปากถ้ำเป็นโพรงเล็กๆที่พอลอดเข้าได้ทีละคน แต่เมื่อผ่านเข้าไปก็พบว่า ข้างในถ้ำเป็นห้องคูหาใหญ่มาก แผ่นหินลดหลั่นเป็นชั้นๆคล้ายบันไดก้าวขึ้นไปสู่ลานกว้างด้านใน เสมานำเราเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ตามซอกหินมุมต่างๆเราได้พบวัตถุรูปร่างประหลาด เป็นไม้ท่อนยาวของต้นไม้ทั้งต้น ถูกขุดเป็นช่องตรงกลาง หัวและท้ายถูกตกแต่งเป็นแท่งกลมมน ลักษณะคล้ายเรือ มีความยาวแตกต่างกันตั้งแต่สิบเมตรขึ้นไป เสมาบอกว่า ท่อนไม้นี้เป็นโลงศพของมนุษย์สมัยโบราณ สมัยแรกที่ถ้ำยังไม่เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากนัก ชาวบ้านมาพบโครงกระดูกและข้าวของเครื่องใช้ในถ้ำผีแมนแห่งนี้กันมาก บนพื้นดิน บางส่วนเราพบเศษชามดินเผาที่แตกหักจนไม่เหลือชิ้นดี วางกระจัดกระจายตามพื้นไม่ไกลจากโลงศพรูปร่างเหมือนเรือขุดเท่าไหร่นัก โลงศพเหล่านี้จะวางกระจายอยู่ตามซอกหินไม่ต่ำกว่าเจ็ดอัน บางอันก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ แต่บางอันก็แตกกระจายหักกองอยู่ตรงนั้น พวกเราพยายามค้นหาร่องรอยบางอย่างที่พอจะเป็นหลักฐานได้ว่า ในถ้ำตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของมนุษย์ถ้ำโบราณจริงตามที่ชาวบ้านเล่าหรือไม่ แต่ก็ค้นไม่พบหลักฐานอะไรมากนัก นอกจากเศษซากของใช้พวกถ้วยชาม คนนำทางที่มากับเราและเป็นชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านบอกว่า ตอนนี้แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วเพราะชาวบ้านมาขุดไปขายกันเยอะ อีกอย่างนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็หยิบฉวยติดไม้ติดมือกลับไป เวลาคือตัวสร้างประวัติศาสตร์ แม้ในวันนี้หลักฐานต่างๆจะขาดช่วงลง แต่สักวันหนึ่งข้างหน้า อาจจะมีการขุดค้นพบหลักฐานสำคัญขึ้นมา เพื่อช่วยศึกษาปริศนาที่ถามค้างอยู่ในวันนี้ให้กระจ่างแจ้งได้